สวัสดีครับพบกับ Mi Watch จาก Xiaomi นะครับ ก็เป็น smartwatch รุ่นแรกที่แกะกล่องรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ จริงๆก็วางขายแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่ก็มาชมกันได้ครับ อย่างแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องของขนาดนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันหน้าปัด สี่สิบหก นะครับ แต่ก็สามารถเปลี่ยนเรื่องของสายหรือ strap ได้นะครับ เป็นขนาดมาตรฐาน แล้วก็สามารถแกะออกมาด้วยตัวเองเลยครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยก็เป็นหน้าปัดขนาด สี่สิบหก มิล ขนาด หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ ก็เป็นจอ AMOLED นะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์วัด optical ต่างๆ รวมถึงขั้วชาร์จนั่นเอง เวลาเราสวมใส่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับนาฬิกา อันนี้จะเหมาะกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะครับ ด้วยขนาดแล้วก็เรื่องของน้ำหนักเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะว่าน้ำหนักเบามากๆครับ เพียง สามสิบสอง กรัม เรื่องของแอปเนี่ยก็เชื่อมต่อผ่าน Xiaomi Wear นะครับ อันนี้ผมเลือกทดสอบบน iPhone เพราะว่าหลายคนก็ถามมาว่า iPhone ใช้ได้ไหมนะครับคำตอบคือได้ครับ เรื่องของแอปเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะมีฟีเจอร์ที่น้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็มี เรื่องของ Watch Face ก็คือมีให้เปลี่ยนค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับโหลดออนไลน์ แล้วก็จะมีเพิ่มมาเรื่อยๆตามอัปเดตของแอปพลิเคชันนะครับ แต่เรื่องของการตั้งค่าอื่นก็ผมว่าค่อนข้างน้อย คือน้อยมากๆอ่ะจนว่าคิดว่าแบบมีฟีเจอร์อะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคุณก็สามารถปรับบนนาฬิกาได้อยู่แล้วนะครับ ก็แอปเนี่ยมีไว้สักมีไว้เชื่อมต่อกับ sync ข้อมูลนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะครับ แต่ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือมัน sync กับแอปอื่นไม่ได้นะครับ อย่าง Mi Fit เนี่ย เขาจะ sync กับ Google Fit ได้ แต่ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ ก็คาดว่าจะมีอัปเดตในอนาคต ก็ภาพรวมก็คงประมาณนี้สำหรับแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว Smartwatch กันต่อนะครับ อันนี้ผมมี Always on Display ด้วยนะ แล้วก็มีการ ใช้งานอย่างอื่นก็จะเป็นหน้าปัดแบบสไลด์นะครับ swipe นะครับ ดูข้อมูลต่างๆนะครับ อย่าง การแจ้งเตือนนะครับนี่ แล้วก็มีหน้าเมนูหลักนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นเมนูภาษาไทยเลย ตัวหน้าเมนูหลักก็จะเป็นแบบ grid นะครับ เนี่ยเป็น grid แบบสามแถวตามภาพนะครับ ก็จะมีเป็นไอคอนต่างๆ อาจจะดูยากนิดนึงนะ แต่ถ้าใช้ไปใช้ไปก็จะเคยชินนะครับ อย่างที่เห็นก็คือจะมี โหมดการออกกำลังกายค่อนข้างเยอะนะครับ อย่าง Xiaomi เขาเคลมว่ามีถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โหมดนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มลดได้จากตัว Smart Watch โดยตรงเลย ผมว่าโอเคครับสำหรับใครที่ เล่นกีฬาอื่นๆบ่อยๆ ก็น่าจะชอบนะ เรื่องของ เอส พี โอ ทู ก็สามารถวัดได้จากบน Smart Watch นะครับ แล้วก็ sync กับบนมือถือได้เลย มี วี ที โอ Max ด้วย แล้วก็มีวัดค่าความเครียดนะครับ อัตโนมัติเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นการวัดอัตราการหายใจนะครับ ก็คือเหมือนเราทำสมาธิอะไรเงี้ย หายใจเข้าหายใจออกอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับ ใครที่หัวร้อนบ่อยๆก็ควรจะใช้ฟีเจอร์นี้นะ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของจับเวลานะครับ แล้วก็ alarm ที่สามารถตั้งค่าได้นะครับ นิ้วแยกเลยว่าเป็น หนึ่ง นาทีถึง สามสิบ นาทีนะครับ นอกจากนี้ก็มีการตั้งค่าอื่น ซึ่งตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยน Watch Face นะครับที่เรา sync จากแอปพลิเคชัน Xiaomi Wear นะครับสามารถเปลี่ยนได้เลยนะอันนี้ก็มีความสว่างที่สามารถปรับได้ถึง ห้า ระดับนะครับด้วยความที่เป็นจอ AMOLED มันสามารถสู้แสงสว่างภายนอกได้ค่อนข้างดีครับ สามารถ ตั้งค่าพวกว่า heart heart rate แบบ auto ได้นะครับ มันจะวัดอัตโนมัติไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีผลต่อแบตนะครับ เพราะแบตมันอึดมากนะ อันนี้ก็มีหน้าจอที่สามารถตั้งค่าได้ ยี่สิบ วินะครับ แต่ก็มี always on display นะครับ จะเป็นหน้าปัดแบบโชว์ตลอดนะ ส่วนอื่นก็มีเรื่องของภาษาที่สามารถเปลี่ยนได้จากบน smartwatch โดยตรงนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็รองรับทั้งอังกฤษไทยนะครับ ซึ่งเมนูไทยเนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะครับ ในเรื่องของการแปลต่างๆ ภาพรวมของ Xiaomi Watch ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับใครที่หา smartwatch ที่ฟีเจอร์ครบสักตัวนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้อึดมากๆครับ ประมาณ สิบ วันถึง สิบสี่ วันในการใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ถ้าใช้ จี พี เอส มันก็จะอยู่ได้ไม่นานมากนะครับ อันนี้ก็ต้อง trade-off กันไปนะ เรื่องของราคาก็อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วางจำหน่ายแล้วผ่าน เจ ดี Central ครับ ผมแนบลิงก์ไว้แล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ สวัสดีครับ